ปีแล้ว บอกได้ไหมครับว่าปี 41 ประเทศไทยได้อะไร ปี 42 ประเทศไทยได้อะไร ปี 43 ประเทศไทยได้อะไร ไม่มีเลยสักอย่างพ่อแม่พี่น้อง และพ่อแม่พี่น้องที่ผมบอกว่านายกวันนี้เพี้ยนแล้ว ถ้าเราดูจากรายการที่อภิสิทธิ์พูดในสภา อภิสิทธิ์พูดที่ เมื่อการดีเบตกับพันธมิตรที่โรงเรียนไทยญี่ปุ่น สมาคมกีฬาไทยญี่ปุ่น อภิสิทธิ์พูดอย่างหนึ่งพอเป็นนายกพูดอีกอย่างหนึ่งไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพ่อแม่พี่น้อง อะไรนะครับ ตอแหล แม่พ่อแม่พี่น้อง น้อยไปหรือเปล่าดังๆอีกหน่อยได้ไหมครับ อภิสิทธิ์ฟังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมมีอคติแต่ประชาชนเขาไม่ใช่ควายใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยคือคนที่รักอิสระ คนที่รักความถูกต้องและรักความเป็นธรรมถึงมาที่นี่ พ่อแม่พี่น้องครับ การต่อสู้ของเราครั้งนี้ มันเป็นการต่อสู้ที่ปักหมุด ที่ต้องการยกจริยธรรมของการเมืองไทยกวาดล้างการนักการเมืองชั่วๆระบบชั่วๆจริงไหมครับพ่อแม่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ไอ้เทือก มันบอกว่าลบกันได้ยังไงแย่งกันได้แค่แมวดิ้นตายไอ้อย่างนี้ควรจะโห่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ที่ดินของประเทศ 4.556 ล้านกิโล มันบอกว่าที่แมวดิ้นตาย แต่พอที่หลวงที่บริษัทศรีสุพรรณที่เขาสงสัยว่ามันออกโฉนดผิดเป็นที่ที่รัชกาลที่ 5 เวนคืนไว้สำหรับการรถไฟเพราะจะมีถ่านหินที่สุราษฎร์ตรงนั้นมาก มันยอมไหมพ่อแม่พี่น้อง มาแน่ทิบดีกรมดินยกฟ้องเลยพ่อแม่พี่น้องมันเลวไหมพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องและนี่ที่ผมบอกว่าต้องทบทวน เพราะว่าเมื่อเพื่อไทยมีอำนาจเฉลิมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นคนฟ้อง แต่พอประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลรัฐในรัฐบาลจะถอนฟ้องไอ้อย่างนี้มันต้มประชาชนไหมพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ในวังวนของความชั่วและความบ้าอำนาจของพวกนี้ มันไม่ได้ต่างกว่ารัฐบาลทักษิณเลย วันนี้ ไปถามที่กองสลากดู ว่าเงินที่ไปช่วยโรงพยาบาลศิริราช 3,000 ล้านเนี่ยคุณออกสลากเกินหรือเปล่า อย่าเอาโรงพยาบาลศิริราชเป็นที่ฟอกเงินครับพ่อแม่พี่น้องโห่ไปเลย พวกแพทย์ที่รักความเป็นธรรมกระซิบบอกผม พ่อแม่พี่น้องครับ การกินเล็กกินน้อย มันมีตลอด และพ่อแม่พี่น้องรัฐไทยสังคมไทยจะเข้มแข็งได้ยังไงถ้าว่าตำแหน่งข้าราชการมันต้องซื้อทั้งหมดจริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ้านเราไทยบ้านเมืองไทยเรา มันกำลังจะล้มละเนระนาด จนถึงขั้นขนาดที่โพลออกมาหลังสุดพ่อแม่พี่น้อง 64% บอกว่าซื้อเสียงได้โกงได้ขอให้ประชาชนอยู่ดีกินดีไอ้อย่างนี้สังคมมันแย่แล้วใช่ไหมจริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ เราตบมือและเรียกร้องให้คนที่อยู่ทางบ้านถ้ามาได้มากันอีกมาให้มากครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ เรามาต่อสู้นี้ มันมีความหมายของประวัติศาสตร์ในอนาคต เพื่อได้บอกลูกหลานได้ว่า เรายืนหยัดถึงที่สุดแล้ว แต่เรา ต้องสู้กับอำนาจชั่วและอำนาจอธรรมซึ่งเราวันนี้พ่อแม่พี่น้อง มันไม่ได้บอกว่าแพ้หรือชนะวันนี้มันอาจจะเป็นสงครามยืดเยื้อซึ่งเราก็พร้อมจะยืดเยื้อจริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ การต่อสู้เหมือนกันพ่อแม่พี่น้องที่ผมพูดอย่างนี้ ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพวกที่สร้างวาทกรรมเก่ง วันนี้เขาพยายามอุปมาอุปไมยแค่ถนนสองเส้นนี่ทำไมเปิดไม่ได้พ่อแม่พี่น้องครับทีเสื้อแดงปิด ราชประสงค์ปิดหน้ากรมตำรวจเลยมันยังไม่พูดสักคำโห่ไปเลย พี่น้องครับ ถ้าปล้นตำรวจไปปล้นเนี่ยตำรวจจับไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันทั้งเผาทั้งปล้นหน้ากรมตำรวจเลยมันทำได้ยังไง พี่น้องตำรวจที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องศักดิ์ศรีของตำรวจมันต้องมี อย่าให้โจรปล้นบ้านปล้นเมืองต่อไปตบมือให้ตำรวจดีๆเลยครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ เราไม่ใช่พวกบ้าสงคราม เราไม่เคยต้องการให้คนไทยหรือคนเขมรตาย แต่เราพร้อมที่จะตอบโต้ถ้าเราถูกลุกลานจริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้ารัฐบาลไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่สิ้นคิด และถ้าไม่ได้เอาเท้าคิด มันก็ควรจะรู้ตั้งแต่ต้นแล้วพันธมิตรเนี่ยเขานิ่งนิ่งชุมนุมอยู่กับที่จริงไหมครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเขารักประชาชน ตั้งแต่วันแรกแรกยุงชุมเนี่ยเขาต้องฉีดยาแต่วันนี้พอพันธมิตรมาปั๊บเนี่ยมันฉีดยาได้เลยโอ้มันเลยพ่อพี่น้อง พี่น้องประชาชนพี่น้องทหารตำรวจที่ฟังอยู่ ให้รู้เลยนะครับว่า คุณจะไม่มีความภูมิใจเลย ถ้าประเทศไทยสิ้นชาติ คุณจะไม่มีความภูมิใจเลยถ้าเราไม่มีเขตแดน เพราะว่าความเป็นชาติความเป็นรัฐชาติมันต้องมีเขตแดนมีอธิปไตยที่แน่นอนแต่วันนี้รัฐบาลเลื่อนลอยตอแหลยังไม่รู้อะไรพรมแดนไทยอยู่ตรงไหนจริงไหมครับพี่น้อง การที่เรามาสู้วันนี้ เพื่อเตือนสติให้รัฐบาลได้คิด อภิสิทธิ์ได้คิด ว่าการไปเรียนเมืองนอกเมืองนานั้น ต้องเอาความเจริญมาให้กับประเทศไม่ใช่ นั่งเป็นหัวเรือ พาโจรไปปล้นพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ เรายังเจอกันอีกหลายรอบ รอบนี้เพื่อให้เห็นว่าเรามาและมีความตั้งใจอย่างจริง เราต้องการอะไรอภิสิทธิ์ ดังพอหรือเปล่าอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยืนยันอย่างนี้อภิสิทธิ์ไปแน่นอนพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ